ต่อจากตอนที่แล้วได้มีการพบศพหญิงสาวที่คูเมือง เมาเมาและจินฉิจึงทำการสืบสวน แต่ด้วยข้อมูลที่น้อยนิด จึงสรุปไม่ได้ว่าเป็นฆ่าตัวตาย หรือถูกฆ่าเพราะวางยาพิษพระสนมหลีชูกันแน่ และในขณะเดียวกัน เก๋าซุนก็หาตัวคนร้ายที่มีแผลไฟไหม้ได้แล้ว นั่นก็คือหัวหน้ารับใช้ของพระสนมอาตัวนั่นเอง แต่ก่อนจะเข้าเรื่อง ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ และท่านสามารถดูเรื่องนี้ได้ที่ Netflix โอเค เข้าเรื่องเมาเมาก็เอาขนมมาให้เซียวหลันตามเดิม ระหว่างนั้นทั้งสองก็พูดคุยเรื่องข่าวลือกันด้วย โดยเซียวหลันบอกว่าหญิงสาวที่กระโดดน้ำตายนั้นเป็นสาวรับใช้ของตำหนักพระสนมอาตัว และเป็นคนที่วางยาพระสนมหลีชูในงานอุทยานด้วย ซึ่งจุดประสงค์ที่ทำนั้นก็เพื่อพระสนมอาตัวที่ตนรับใช้ นี่ก็คือสิ่งที่เสี่ยวหลันเล่าให้เมาเมาฟัง แถมเธอได้ยินข่าวลืออีกว่าพระสนมอาตัวนั้นอาจถูกถอดจากสีพระสนมระดับสูง และจะถูกแทนที่พระสนมที่อายุน้อยกว่า เมาเมาฟังก็ไม่รู้สึกแปลกใจเลย เพราะพระสนมอาตัวนั้นอายุกระปาเข้าไป 35 แล้ว และในครั้งอดีตสมัยที่จักรพรรดิองค์ปัจจุบันเป็นเพียงแค่รัชทายาท ในตอนนั้นพระสนมอาตัวก็ยังเสียลูกชายไปอีก ซึ่งเมาเมารู้สึกว่าวังหลังแห่งนี้นั้นมันถูกสร้างขึ้นก็เพื่อให้มีเด็กๆมากที่สุด และด้วยเหตุนี้เองการมีข่าวลือที่พระสนมอาตัวถูกถอดจากตำแหน่งนั้นมันไม่แปลกเลย ให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลยก็คือยิ่งแก่ยิ่งมีลูกยากนั่นแหละ เมาเมาเองก็แอบเป็นห่วงพระสนมหลีฮวาเช่นกัน เพราะถ้าเธอไม่มีลูกอีกเลย จะมีชะตากรรมแบบเดียวกันไหม ไหนจะพระสนมเกียคุโยอีก จะเป็นคนโปรดของจักรพรรดิได้นานแค่ไหน นี่คือสิ่งที่เมาเมากังวลอย่างมาก เมื่อคุยกับเสี่ยวหลันจบแล้วก็กลับตำหนักทันที แต่ปรากฏว่าตำหนักของพระสนมเกียคุโยนั้นมีงานเลี้ยงน้ำชากับพระสนมหลีชู แต่ละคนก็ทำหน้าที่ปัดกวาดเช็ดถูไปจนเมื่อถึงเวลาพระสนมหลีชูก็มาถึง และทันทีที่มาถึงปุ๊บ สีหน้าของผู้ตรวจพิษของพระสนมหลีชูนั้นก็กลัวสุดๆเลย เมื่อเจอหน้ากับเหมาเหมา เหมาเหมาเองก็สังเกตนางกำนัลคนอื่นๆเช่นกันทำให้รู้ว่าพวกนางกำนัลเหล่านั้นไม่สนพระสนมหลีชูที่ตัวเองรับใช้เลย สายตามัวแต่จดจ่อกับสิ่งรอบตัว เหมาเหมาเห็นก็คิดว่านางกำนัลเหล่านั้นเนี่ยคงไม่แกล้งพระสนมหลีชูแล้วล่ะ และแล้วน้ำชาก็มาเสิร์ฟ โดยน้ำชานั้นก็มีน้ำผึ้งผสมด้วย แต่ทันทีที่พระสนมหลีชูรู้ว่ามีน้ำผึ้งผสมด้วย สีหน้าเธอก็แสดงความกลัวทันที นางกำนัลคนอื่นๆเห็นก็นินทาตรงนั้นเลยว่า พระสนมเลือกกินอีกแล้วหรอ เหมาเหมาเห็นก็ถอนหายใจสิครับ จากนั้นก็ยกดื่มชานั้นเข้าไปพร้อมทั้งส่ายหน้าให้พระสนมเกียคุโยเห็น ซึ่งการแสดงท่าทีของเหมาเหมานั้น พระสนมก็รู้ทันทีว่าไม่ควรเสิร์ฟน้ำชานี้จะดีกว่า เธอก็เลยให้นางกำนัลคนอื่นๆยกน้ำชาขิงมาแทน และทันทีที่นางกำนัลของพระสนมหลีชู เห็นว่าเจ้านายตัวเองนั้นกินน้ำชาขิงได้ ก็ทำหน้าเมินๆแบบแสดงอาการทันทีเหมาเหมาเห็นก็มั่นใจเลยว่า เมื่อก่อนพวกนางกำนัลเหล่านี้ต้องแกล้งพระสนมหลีชูแน่ๆตกเย็นมาก็ทำหน้าที่เก็บกวาดกันไป ยกเว้นเหมาเหมานี่แหละที่คนอื่นๆไม่ให้ทำแต่ก็นั่นแหละ พอว่างปุ๊บก็เจอพระเอกจินชิทันทีคำถามแรกที่จินชิถามนั้น งานเลี้ยงน้ำชาเป็นไงบ้างล่ะ และด้วยคำถามนี้เองเหมาเหมาก็รู้ได้ทันที ว่าทำไมจู่ๆพระสนมเกียคุโยนั้นถึงจัดงานเลี้ยงน้ำชานานก็เพราะแผนของจินจินั่นเอง โดยจุดประสงค์ที่จัดก็เพื่อสืบคดีนั่นแหละ อันนี้ผมเดาเอานะ เหมาเหมาก็ตอบคำถามนั้นไปว่า พระสนมทั้งสองก็เพลิดเพลินกับงานเลี้ยงดีนะ จากนั้นเธอก็รีบเดินไปให้ไวเลย แต่นั่นแหละจินจิไม่ปล่อยตัวง่ายๆหรอก ยังคงถามต่ออีกว่า เรื่องวางยาในงานอุทยาน เจ้ารู้ไหมหญิงที่ฆ่าตัวตาย เป็นคนจากตำหนักพระสนมอาตัวน่ะ ซึ่งเรื่องนี้เหมาเหมาก็ได้ยินข่าวลือมาบ้าง แต่พอถูกถามว่าเจ้าคิดว่าหญิงคนนั้นฆ่าตัวตายจริงๆหรอ เหมาเหมาก็ตอบไปแค่ว่าข้าตัดสินใจเรื่องนั้นไม่ได้หรอกว่าฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า พอถูกถามอีกว่าทำไมคนรับใช้ถึงวางยากันล่ะ เหมาเหมาก็ตอบไม่ได้อีกนั่นแหละว่ามีจุดประสงค์อะไร เมื่อเธอไม่มีอารมณ์จะช่วยงานพระเอกและจินจิจึงเตะท่าและให้เหมาเหมาเนี่ยไปช่วยงานที่ตำหนักพระสนมอาตัวทันที ก็ไปสืบคดีนั่นแหละ แต่เหมาเหมาไม่มีทางเลือกหรอกจึงต้องไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายวันผ่านไปเหมาเหมาก็มาที่ตำหนักอาตัว ซึ่งจินจิก็ไม่ได้กำชับด้วยให้ทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เหมาเหมาก็เลยทำงานทั่วๆไป ปัดกวาดเช็ดถู แต่ขณะที่เธอกำลังรับคำสั่งนั้น พระสนมอาตัวก็ออกจากตำหนักพอดี และทันทีที่เหมาเหมาเห็นปุ๊บ เธอก็รู้สึกเลยว่าการแต่งตัวของพระสนมนั้นไม่ได้ดูฉูดฉาดอะไรเลย ดูมีความอ่อนโยน มีเกียรติ มีความงดงาม ถ้าใส่เสื้อคลุมแล้วก็อาจมีคนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นขุนนางสายบุญได้เลย นี่ก็คือสิ่งที่เหมาเหมารู้สึก ส่วนหัวหน้านางกำนัลของที่นี่ก็มีชื่อว่าเฟิงหมิง ทันทีที่เหมาเหมาเห็นปุ๊บ เธอก็รู้สึกเลยว่า หัวหน้าคนนี้นั้นน่าจะมาจากตระกูลที่สูงส่ง และดูเป็นมิตรมาก นี่คือสิ่งที่เหมาเหมาเห็น และแล้วงานแรกเมาเมาก็มา นั่นก็คือไปขนหนังสือนั่นเอง ซึ่งในตอนที่เฟิงหมินเปิดประตูสั่งงานนั้นเมาเมาก็ไปเห็นผ้าพันแผลที่ข้อมือเข้า แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จากนั้นก็ทำงานขนหนังสือไป และทันทีที่งานขนหนังสือเสร็จ เฟิงหมิงก็ให้เมาเมาเนี่ยไปช่วยงานที่ท้องพระโรงหน่อย แต่ก่อนที่เธอจะสั่งงานนั้น เฟิงหมิงก็ชมเมาเมาด้วยว่า สุดยอดเลยทำได้เป็นระเบียบมาก ช่วยได้เยอะเลยล่ะ และโดยการชมแบบนี้นี่เองเมาเมาก็มองออกทันทีว่าเฟิงหมิงนั้นรู้จักการชมคนอื่น ช่างสังเกตมีทักษะการสั่งงานคนอื่นๆ ดูเหมาะกับฐานะหัวหน้านางกำนันมากๆ ตกค่ำมาเฟิงหมิงก็พาเมาเมาเนี่ยไปที่ห้องเพื่อพักผ่อน แต่ด้วยความเป็นห่วงเฟิงหมิงจึงยื่นผ้าห่มให้เพราะอากาศกลางคืนนั้นมันหนาวมากๆ เมาเมาก็นอนไป เช้ามาก็ทำงานปกติ แต่ขณะที่ทำก็สังเกตรอบๆไปด้วย จนไปเห็นหัวหน้าเฟิงหมินเข้า เธอก็กำลังทำความสะอาดเลย ณตอนนั้นเมาเมาคิดว่า หัวหน้าเนี่ยอายุตั้งขนาดนี้แล้วไม่คิดจะแต่งงานบ้างหรอ น่าจะเป็นภรรยาที่ดีเลยนะ หรืออุทิศชีวิตให้กับพระสนมกัน ความจงรักภักดีที่สูงอาจเป็นแรงจูงใจได้ดีเลย ในการวางยา และด้วยความภักดีนี้นี่แหละเมาเมาคิดว่าอาจจะมีพระสนมคนใหม่มาแทนที่พระสนมอาตัวก็เป็นได้ นั่นทำให้มีความเสี่ยงสูงอย่างมากที่จะลงมือ แต่เมาเมาก็คิดว่าการที่จักรพรรดิโปรดปรานพระสนมที่มีลูกเท่านั้น และไม่ไปเยี่ยมเยียนพระสนมหลีชูเลย ที่มีอายุเพียงแค่ 14 เท่านั้น นี่เลยเหมาะที่จะวางยาอย่างมาก สรุปง่ายๆเลยก็คือหัวหน้าเฟิงหมินเนี่ยมีแรงจูงใจคือไม่อยากให้พระสนมอาตัวถูกถอดจากตำแหน่งพระสนมระดับสูง และถูกแทนที่ด้วยเด็กอายุ 14 ปี และการที่เด็กอายุ 14 นั้นไม่ใช่คนโปรดของจักรพรรดินั่นเลยเหมาะที่จะวางยาอย่างมาก นี่ก็คือสิ่งที่เมาเมาคิด เมื่อเมาเมาถูพื้นเสร็จละก็ไปช่วยขนของในโรงเก็บน้ำผึ้งต่อ ซึ่งน้ำผึ้งเหล่านี้มันคือน้ำผึ้งจากทางบ้านของหัวหน้าเฟิงหมินทั้งนั้น ระหว่างที่เมาเมาขนของไป เธอก็ไปเห็นพระสนมหลี่ชูเข้า สีหน้าเธอดูระแวงมากๆ เมาเมาก็สงสัยสิครับทำไมต้องมาตำหนักพระสนมอาตัวด้วย เมื่อเมาเมารวบรวมข้อมูลเสร็จละก็ไปรายงานให้จินฉีทราบทันที แต่ก็ดูจินฉีจะชิวสุดๆ เมาเมาเห็นงั้นก็เซ็งสิครับ ฉันเป็นหมอยานะ ไม่ใช่สายสืบสักหน่อย จากนั้นจินฉีก็ถามไป หากมีวิธีพิเศษสำหรับติดต่อคนภายนอก คนคนนั้นจะเป็นใคร เมาเมาก็ตอบ หัวหน้าเฟิงหมิงเจ้าค่ะ เพราะนางมีผ้าพันแผลที่มือซ้าย จากเหตุการณ์แผ่นไม้ครั้งก่อน แผ่นไม้ที่ถูกคลุมด้วยเสื้อผ้าของผู้หญิง และมีใครบางคนเผาแผ่นไม้เหล่านั้นเพื่อใช้เป็นรหัสลับ เมื่อจินฉีฟังเขาก็ชมเหมาเหมาเลยว่าเจ้าสอบผ่านนะ และด้วยคำพูดนี้นี่แหละเหมาเหมายิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ มันแสดงให้เห็นว่าจินฉีเนี่ยรู้เรื่องพวกนี้หมดแล้ว แต่ก็ยังใช้ให้เหมาเหมาเนี่ยไปที่ตำหนักนั้นเพื่อสืบคดีอีก และเมื่อจบการรายงานละจินฉีก็ขอแกล้งเหมาเหมาสักหน่อย โดยเอานิ้วตัวเองเนี่ยจิ้มน้ำผึ้งแล้วไปป้อนให้เหมาเหมาเลีย เหมาเหมาแม่งก็ร้อนกลัวสิครับ ซึ่งเธอก็อยากจะเตะวางขาซะเหลือเกิน แต่ด้วยเพราะจินจิมียศที่สูงกว่า บวกกับไม่มีอัณฑะด้วย เหมาเหมาก็เลยไม่สามารถขัดขืนอะไรได้ แต่ก็มีทางเดียวเท่านั้นแหละที่เธอจะยอมกิน ก็คือต้องใส่ยาพิษนั่นเอง ซึ่งไอตอนที่เหมาเหมาคิดถึงน้ำผึ้งใส่ยานั้น เธอก็คิดอะไรบางอย่างได้ เธอจึงทบทวนเหตุการณ์ที่พบเจออีกครั้ง ทั้งสีหน้าพระสนมหลีชูเอ่ยหรือจะเป็นอาการลมพิษ หญิงสาวที่กระโดดน้ำตาย และเมื่อคิดได้ดังนั้น แต่ในตอนนั้นเองพระสนมเกียคุโยก็มาเห็นจินจิเข้า เลยเข้ามาดุซะเลยที่ทำอะไรเกินเลยนางกำนัลของเธอ จากนั้นเหมาเหมาก็ขอให้เก่าซุนเนี่ยพาไปพบพระสนมหลีชูหน่อย ทันทีที่พระสนมเห็นเหมาเหมาคนที่ช่วยเธอจากลมพิษปุ๊บ เธอก็ตั้งใจฟังเหมาเหมาทันที โดยเหมาเหมาก็ถามว่า พระสนมไม่ชอบน้ำผึ้งหรอคำตอบก็คือใช่ เพราะในตอนเด็กเธอฟังจากแม่นมว่า ถ้าป่วยห้ามกินน้ำผึ้งเด็ดขาด และนั่นเองเธอก็เลยไม่ชอบน้ำผึ้ง ซึ่งในตอนที่เหมาเหมาตั้งคำถามนั้น นางกำนัลคนอื่นๆ ก็ดูไม่พอใจมากๆ เลยให้พระสนมหลีชูเนี่ยรีบไล่เหมาเหมาออกไปซะที่มาถามอะไรล่วงเกินแบบนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว มึงเป็นเจ้านายใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เป็นนางกำนัลใช่ไหม ก็แปลกดีนะ บ้าบอ แต่เหมาเหมาก็บอกว่าถูกสั่งจากท่านจินจินะ ทีนี้แหละทุกคนก็ยอมกันอย่างง่ายๆเลย จากนั้นก็ถามพระสนมอีกว่า ท่านเคยเจอเฟิงหมิง หัวหน้านางกำนัลของตำหนักพระสนมอาตัวไหม ทันทีที่เหมาเหมาพูดชื่อนั้น พระสนมหลี่ชูก็กลัวขึ้นมาทันที ตกเย็นมาระหว่างขากลับเหมาเหมาก็อยากรู้เรื่องเก่าๆของวังหลังด้วย เก่าซุนก็ไปตรวจสอบเอกสารให้ ในตอนที่เก่าซุนหาเอกสารเหล่านั้น เขาก็มีสีหน้าที่จริงจังมากๆ พร้อมทั้งมองนิสัยของเหมาเหมาด้วย ว่าเหมาเหมาเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมาก ไม่น่าเชื่อเลยอายุแค่ 17 ปีเท่านั้น คือง่ายๆเลยถูกมองว่าเมาเมาเนี่ยเป็นคนน่ากลัวอะไรแบบนั้น และเมื่อหาเอกสารเสร็จแล้วเมาเมาก็อ่านเอกสารที่เกาซุนให้มาทันที จนได้รู้ว่าจักรพรรดิและพระสนมอาตัวนั้นเป็นพี่น้องต่างสายเลือด และเมื่อเธออ่านเพิ่มอีกนิดก็พบว่าการที่ลูกของอาตัวตายนั้นถูกสอบสวนโดยหลัวเหมินหรือก็คือพ่อเฒ่าของเมาเมานั่นเอง และทันทีที่เมาเมารู้เรื่องนี้ก็เข้าใจทันทีว่าทำไมที่วังหลังถึงมีสมุนไพรเยอะนัก ก็เพราะว่าพ่อเฒ่าเคยเป็นขันทีและเป็นหมอยาที่นี่นั่นเอง และนี่ก็คือเนื้อหาสืบคดีหมอยำหมอสืบคดีหมอรำ ตำรับยำโขมแดง <laughs> ตำรับยำ <laughs> วู้ผิดมั่วไปหมด สืบคดีหมอยาเฮ้ยทำไมมันพูดยากจังวะสืบคดีหมอยาตำรับ สืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดง ใช่นี่แหละสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า Prince of True.